สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่ออ่าตัวเลขของพ่อทองครับอ่าในงวดที่ผ่านมาเนาะครับพ่อทองฝันของพ่อทองนะครับทั้งเลขต่องวดและก็เลขโค้งสุดท้ายครับเลขเข้าทั้งสองฝันเลยครับท่านผู้ชมครับก็คืออ่าฝันแรกของพ่อทองฝันว่าเห็นในหลวงครับเลขก็ออกอายุของอ่าในหลวงคือหก หกสิบเก้าครับเก้าหกเนาะครับถ้าตัดซื้อเนาะครับหกเก้าเก้าหกเนาะครับอ่าส่วน อ่าโค้งสุดท้ายของพ่อทองพ่อทองให้เลขคือศูนย์สองครับท่านผู้ชมครับศูนย์สองครับก็ตรงๆเลยเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้มาฟังแนวทางของพ่อทองนำกันครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับท่านผู้ชมครับครับพ่อสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ ครับ
สา
อ่ามื้อวานก็มาหาพ่อบ่เจอครับ
เออบ่เจอไปไสหม้องก็เลยไปนอนอยู่เถียงนา
อ๋อก็เลยบ่กลับบ้าน
เออ เออก็บ่คิดเออบ่
ผมมารอ ผมมารอตั้งโดนครับ
บ่คิดว่าสิมีผู้มาหาแหล้วเนาะ
ครับแต่
นะว่ามาหากันแล้วก็แล้วไป
ครับ ฝันพ่อทองแม่นเนาะครับ
ก็ก็
เข้าสองฝันเลยงวดที่ผ่านมา
อาจสิแม่นก็เพราะว่าอืมก็บ่เคยเว้าตลกเอเว้าคำหยาบคำหยังอะนะแบบถือศีลห้าคือกัน
อ๋อ ครับครับ
เออ
ก็ก็มีส่วนเนาะพ่อเนาะ
ก็มีส่วนสิบอกหมู่เราสิมองเห็นเทวดาก็สิเหลียวเบิ่งอยู่หั้นล่ะ
ครับครับ
ว่าซั้นบ่บอกตรงจั่งซี้ดอก
ครับไอ้ที่พ่อทองฝันเห็นในหลวงเนาะคลิปแรกครับแล้วก็คลิปที่สองที่ว่าโค้งสุดท้ายพ่อทองให้มาคือศูนย์สามสองแล้วก็ตัดตัดเอาเนาะพ่อคือศูนย์สามศูนย์สองที่พ่อบอก
เออ อืม อืม เออ
อืมแม่นครับ
ๆมันมาเมื่อคืนนี่มาฝันผู้เฒ่าพี่น้องที่ตายแล้วอยู่ภูสิงห์นี่ ตายแล้วพ่อคู่แม่คู่เพิ่นมาชวนไป ไปมึงบ่ไปนำกูเพิ่นว่า
ครับครับ
ก็เลยว่าไปจั่งใดมันยากอยู่ก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
คันบ่ไปก็เหลียวเบิ่งหน้ารถเพิ่นว่าก็เหลียวเห็นแต่เลขหกมันมั่วมั่วมั่วนั่น
ครับ
อ่ามันสิเป็นเจ็ดนำโค้งสุดหม้องสุดท้ายมันพอเบิ่งเอาแต่ริมท้าย
ครับ
สิเป็นเจ็ดแล้วมันเป็นยักษ์ๆนะ
อ๋อก็คือพ่อทองมาฝันเมื่อคืนนี้อีกบ่ครับ
อืม คนที่ตายนั่นก็อายุแปดสิบกว่าแล้วประมาณแปดสิบนี่ล่ะผัวนี่
อ๋อ
เออ
พ่อทองไปเฮ็ดหยังครับเพิ่นเพิ่นมามาชวน
ก็
ในความฝัน
ในความฝันนี่มาเป็นงาน
ครับ
เขาสิจัดงานพอดีเพิ่นก็มา
ครับ
เอ้าเจ้ามาใจจั่งใดก็เลยถามว่าขี่รถปิกอัพมาสีดำก็เลยว่ามึงบ่ไปนำกูไปจั่งใดมันยากงานอยู่ก็เลยว่า
ครับ ครับ
ถ้ามันพอไปพอก็ตายเพราะว่าผีมาเอา
อืมเพิ่น
แต่ค่าอั่นลูกมาหานี่ เอาเงินให้ใช้ไปต่อไอ้แง่แน่เนี่ยก็ได้แก่อันนั้นอันนี้ฝันเห็นแต่ผี ผีที่ชอบเขาแล้วก็นอน
อืม ครับ
นอนบ่อยากอิ่มมีมื้อนี้ ก็เลยมาถ่าเบิ่งว่าสิมาแก้ความฝัน
ครับครับ
มันสิเอาไปเรื่อยๆนะมันนอนจมนะ
อืมคืออ่าผัวเมียแม่นบ่เป็นพ่อคู่แม่คู่
อืมเป็นพ่อคู่แม่คู่เพิ่นฮักเด้เพิ่นสิให้เอาลูกสาวเพิ่น
ครับ
แต่บ่ทันตาย
ครับ
พ่อก็เลยว่าสิเอาจังได เขาเป็นคู่อยู่ก็เลยว่า
ครับ
คู่ก็เอาได้ดวนว่าเอ้ยน้องมัน
ครับ
บัดเขาตายไปบัดนี้ได้ปีสองปีนี่
ครับ
ในปีที่สองมาเข้าฝัน มาบอก ให้เบิ่งหน้ารถ
อืม ครับอ๋อเพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้พ่อไปเบิ่งเอาหน้ารถ
เออหน้ารถเพิ่นขับมาน่ะ
พ่อเห็นเลขหกเจ็ด
เออ ความมั่นใจล่ะเลขหกนี่ออกทางหน้ามัน
อ่ะส่วน ครับ
เห็นก่อน
อ๋อ
พอเห็นก่อนมันม่วนตัวเจนพอเป็นมั่วๆที่ละเนี่ยฝัน
ครับแต่เลขหกนี่ชัดเจนแต่เลขเจ็ดนี่ลางๆครับครับ
เออมันเป็นยักษ์นะ พอก็เลย
อืม
คิดว่าเป็นเจ็ด
ครับ แล้วแล้วอายุของอ่า
คันว่าเจ็ดก็สาม เพราะว่ามันยักหัวเนี่ย
อ๋อก็หกหกเจ็ดหรือว่าหกสามแม่นบ่พ่อ
เออ
สองหาง
สองหาง
ครับ
ว่าให้สองหางไปเลย
ครับ แล้วอายุของคนคนตายผู้ชายก็คือแปดสิบปีแม่นบ่พ่อ
เออ
แล้วแม่ครูอะพ่ออายุเท่าใด
อืม
แม่ครูจำได้บ่อายุของเพิ่น
แม่คู่นี่ เมียนี่พอจำบ่ได้บ่ตัวหรอก
ครับ
ก็สามตัวออกไปแล้ว แล้วมันหลายผมว่า
ครับ ก็คือว่าพ่อจำได้แค่ พ่อครูผู้ชายที่ว่าเสียชีวิตไป
อืม
อายุแปดสิบปีเนาะ
แล้วเนี่ยเมียมาตายน้ำกลนปีว่าหันปีปี สองปีคือกัน
ครับ
เมียมาตาย ก็เลย มาเข้าฝันเมื่อคืนบอกว่า มึงสิไปน้ำกูบ่คันบ่ไปก็เบิ่งเอาหน้ารถเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยเบิ่งมันก็เลยสะเดิดขึ้น
เบิ่งก็เห็น ก็เห็นตัวเลขเลย
เห็นตัวเลขเห็นหก
หก
ยัน
หกเจ็ด
อืม
กับหกสาม
เออหกเจ็ดกับหกสามพอ พอสิ คิดว่า
ครับ พอคิดว่าก็คือว่าหกนี่ชัดเจนแต่เลขเจ็ดนี่สีล่างๆ
อืม
อาจสิเป็นเลขสามก็ได้อาจสิเป็นเลขเจ็ดก็ได้เนาะที่ที่พ่อว่า
อืมมัน เออ อืมมันยักหัว
ครับครับ
เพราะเนี่ยคนฝันเว้ย
ครับ
จักสิเอาจังได มันคือมาบอกดูแท้จังว่ามาคิดว่า
อืม
ก็เลยย่านแม่นโซกเขาบ่เด้มัน ย่านมันเป็นแบบพอบวชอยู่พุ่น
ครับ
คือ หกงวดหักบ่หลายเทื่อละยี่สิบบาทยี่สิบบาทคน เพราะโยมไปเอาน้ำกระถือบวชอยู่บ้านเสียวในผีภาษา
อืม ครับครับ
วัดผีภาษา
อ๋อพ่อเคยบวช
อืม
ก็คือเคยฝันแม่นบ่ฝันฝันเลขเข้าหกงวดติดเลย
มันก็เออ เออฝันแบบนี้ล่ะ ถ้าโยกก็มาซื้อไปซื้อเลขหุ้นก็ถือ
ครับ
บางเทื่อมันก็ให้เลขหุ้นซื้อเลขหุ้นก็ถือ
แต่ไอ้เลขที่พ่อฝันรอบนี้นี่มันบ่ต้องตีตัวเลขเดะนี่พ่อ เนาะ
อืม
เพราะว่าพ่อเห็นตัวเลขเลย
นี่บ่ได้ตีแล้วเนี่ยเห็น
ครับ
เห็นในทะ ทะเบียนรถ
ครับ
เลี้ยวเบิ่งมันก็มั่วเนาะคนฝัน
ครับ
ยังก็เป็นแนวนี้ว่าเพิ่นก็พากันขึ้นรถเมื่อ
ครับ
ทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นฮักตั้งแต่บ่ทันพุ่นล่ะย้ายมาพ้อกันอยู่นี่เพิ่นว่าให้เอาลูกสาวเพิ่น
ครับครับ
ว่าอันให้กูตายมาเอาน้องนี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบอกลูกสาวเพิ่นลูกลูกหลาหมู่เรียนครูวีก็มาเป็นโรคมะเร็งตายว่ะ
ครับครับก็มีประมาณส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับนี่ซั่น
ฝันสั้นๆครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับสำหรับอ่าความฝันของพ่อทองครับพ่อทองฝันว่าผีอ่ามาชวนชวนขึ้นรถ
อืม
ครับแล้วพ่อทองก็บ่ไปเนาะ
บ่
พอผีเลยบอกว่าให้พ่อทองไปเบิ่งหน้ารถเอาถ้าจังซั่นครับพ่อทองก็เลยไปเบิ่งอยู่หน้ารถครับก็เห็นตัวเลขคือเลขหกนี่ชัดเจนครับส่วนเลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่สิเป็นล่างๆพ่อทองว่าครับ
มันอยาก
ครับมันอยากอาจจะเป็นเลขสามก็ได้ครับสำหรับเลขเจ็ดพ่อทองว่าพ่อทองเลยตีตัวเลขให้คืออ่าหกเจ็ดหรือว่าหกสามครับส่วนอายุของคนที่ตายที่มาชวนพ่อทองผู้ชายนี่คืออายุแปดสิบปีครับส่วนผู้หญิงผู้หญิงเนาะพ่อผู้หญิงนั่นพ่อทองจำบ่ได้อายุของเขาเนาะครับสำหรับตัวเลขก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
พวกนี้สิไล่เลี่ยกันอายุตาย
ครับ
เนี่ยมาป่วยลงพอจะเข้าแปดสิบก็ตายเลย
ครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับความฝันก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณพ่อทองหลายๆครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางอีกรอบหนึ่งครับ
เออ ขอให้คิดเบิ่งเด้อ
ครับ
เออเพราะว่าพ่อก็บ่ฮู้ดีปานใดเพียงแต่ฝัน
ครับ
ขอให้เอาไปคิดไปเก็บเบิ่ง
ครับผม
เออ